เคยได้ยินไหมตำรวจโครงการพระราชดำริ
อา
ล่าสุดเอาอีกแล้ว คือต้องพูดแบบนี้เลยคือมีพ่อลูกเขาขอความช่วยเหลือรถติดมากใครก็ได้ช่วยหน่อย จะพาลูกไปส่งโรงพยาบาลแล้วคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่วอบอกต่อๆกันแล้วก็มีตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริขี่มอเตอร์ไซค์นำขบวนแล้วเปิดทางให้ นี่ เปิดทางแบบนี้ไปตลอดนะฮะจนกระทั่งไปส่งถึงโรงพยาบาลแล้วรถติดมากอะช่วงเนี้ย เลี้ยวเข้าโรงพยาบาลเรียบร้อย แล้วอยากให้คุณผู้ชมดูนะพอพ่อเขาพาลูกคือสภาพเขาบอกป่วยหนักมากอาการไม่ดีเลย พอถึงโรงพยาบาลปั๊บคนบนรถอุ้มลูกไปหาหมอหามือคุณหมอ แล้วอยากให้ดูช็อตที่คุณพ่อเขาลงจากรถได้ สิ่งแรกที่เขาทำฮะ คุณผู้ชมดูนะแล้วภาพนี้คนพูดถึงเยอะมาก เห็นไหมฮะแม่อุ้มลูกเข้าห้องฉุกเฉินไปแล้วพ่อคุกเข่าก้มลงกราบเลยกราบขอบคุณเพราะบอกว่าถ้าไม่มีตำรวจช่วยเปิดทางให้ ไม่มีทางที่จะมาถึงโรงพยาบาลได้ทันแล้วไม่มีทางที่ลูกเขาจะปลอดภัยภาพนี้ถูกแชร์กันเยอะมากแล้วเราได้มีโอกาสพูดคุยกับร้อยตำรวจตรีศักดิ์ชายกระเสยานด้วยเป็นรองสารวัตรงานหนึ่งกองกำกับการหกบกจรเนี่ยนะฮะท่านบอกตอนแรกได้รับแจ้งแล้วว่ามีรถคันหนึ่งขอความช่วยเหลือจะพาเด็กไปส่งโรงพยาบาลแล้วเท่าที่ได้คุยคือพ่อเด็กเนี่ยเสียงสั่นเครือแล้วน้ำตาไหลเลยตัวเองก็เลยประสานกับทางด้านของทางด้านสารวัตรขอช่วยเร่งระบายการจราจรบนทางด่วนหน่อยแล้วมอเตอร์ไซค์แกก็พุ่งขึ้นทางด่วนเลยพอเจอรถของสามพ่อแม่ลูกคู่นี้นำขบวนลงมาจากทางด่วนฝ่ากระแสการจราจรจนกระทั่งไปส่งถึงโรงพยาบาลได้สำเร็จล่าสุดเด็กอาการปลอดภัยแล้วทุกคนชื่นชมมากกับตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริชุดนี้ด้วย
ท่านท่านก็พูดแบบว่าขออำนวยความสะดวกหน่อยนะครับตอนนี้แบบว่าแล้วก็แบบเสียงสั่นเครือน้ำตาไหลนะครับแล้วก็มีการโทรศัพท์ด้วยแล้วก็กดวิทยุไปด้วยนะครับแล้วก็ท่านพันตำรวจตรีพลไม่ออกเนี่ยก็เร่งระบายการจราจรด้านด้านทางบน อ่าบนทางด่วนยกระดับเหนือด่วนทางด่วนด่วนท่าเรือเมื่อพบรถทางดังกล่าวแล้วนะครับเราก็จะบอกให้ใช้ซ้ายตลอดนะครับใช้ตลอดนะครับเร่งมาทางด้านเลนซ้ายนะครับเมื่อพบเสร็จแล้วก็ นำมานะครับแล้วก็ลงพระรามสี่แล้วตอนเราก็รับทางลงพระรามสี่ประสานจราจรสน.ลุมพินีรับต่อเนื่องนะครับจนถึงโรงพยาบาลลงเฟซไปแล้วแล้วก็พ่อเด็กก็ตอบกลับเข้ามาว่า เด็กปลอดภัยแล้วก็มีอาการดีขึ้น
คือเข้าใจหัวอกความเป็นพ่อแล้วชื่นชมพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดนี้ไม่ได้มาไม่ได้มาคนเดียวด้วยมากันทีเนี่ยนะฮะสองสามท่านแล้วก็ช่วยกันเคลียร์ทางเปิดเส้นทางการจราจรโรงพยาบาลไปไหนรู้ไหมกรุงเทพคริสเตียน
ค่ะ อืม ค่ะ
ฝ่าเข้ากลางสีลมโอ้โหรถติดมากทุกคนทราบดี
ใช่ ใช่ แล้ว
ชื่นชม
จริงๆอ่ะนาที สอง นาที หรือแค่ สามสิบ วินาทีมันสำคัญมากนะคะสำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะวิกฤตภาวะฉุกเฉิน
ครับ
เพราะว่ามันเป็นวินาทีชีวิตจริงๆ